ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์ยื่นหนังสือถึงนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจให้ชี้แจงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรมารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นการรีบด่วนเกินไปแม้ว่าจะเชื่อว่านายทักษิณป่วยจริงแต่นักโทษทั่วประเทศในเรือนจำก็ป่วยด้วย4โรคนี้เหมือนกันจำนวนมาก มีการรักษาตัวอยู่ในเรือนจำตามปกติอีกทั้งเรื่องของการประกาศล่วงหน้าให้ญาติสามารถมาเยี่ยมได้ในวันที่ 28 สิงหาคมทั้งที่มองว่าไม่ใช่หน้าที่ของโรงพยาบาลตำรวจ ขณะที่แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจยืนยันนะคะว่านายทักษิณยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลในอาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษาที่บริเวณชั้น 14 ห้องเดิมไม่ได้มีการย้ายไปโรงพยาบาลอื่นตามข่าวจากการตรวจร่างกายตรวจอาการโดยรวมหัวใจถือว่ายังน่าเป็นห่วงแต่เรื่องความดันถือว่าอาการทรงตัวแล้วก็ตอนนี้พักอยู่ที่ห้อง IMCU ที่เป็นห้องดัดแปลงเพื่อรับมือกับการรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินซึ่งได้มีการซ่อมแอร์ทั้งชั้นให้สามารถใช้การได้ซ่อมทั้งหมดไม่ได้เลือกปฏิบัติหรือว่าซ่อมให้ใครคนใดคนหนึ่งส่วนจะพิจารณาการย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่ราชทัณฑ์พิจารณาไม่เกี่ยวกับโรงพยาบาลตำรวจแต่จากอาการของนายทักษิณต้องใช้โรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์และบุคลากรที่มีศักยภาพสูงซึ่งตอนนี้มีอยู่ในโรงพยาบาลรัฐหลายแห่งไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลเอกชนตามที่มีกระแสข่าว
ไม่มีการย้ายไปไหนเด็ดขาดการจะย้ายเราย้ายทางได้ทางเดียวคือย้ายกลับราชทัณฑ์แต่ถ้าราชทัณฑ์บอกว่าเอ้ยมาโรงพยาบาลตำรวจแล้วเหมือนกับ ยังขาดตกบกพร่องหรืออะไรเงี้ยราชทัณฑ์ก็บอกครั้งต่อไปอาจจะไม่ส่งที่โรงพยาบาลตำรวจทางราชทัณฑ์จะส่งต่อที่ไหนก็แล้วแต่ว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทำ MOU ที่ไหน
ที่ต้องถามครับเรื่องของแอร์เนี่ยฮะตอนนี้เราได้มีการซ่อมให้คุณทักษิณ
อ๋อซ่อมครับเดี๋ยวนะครับ ขออย่าบอกว่าซ่อมให้สำหรับคนไข้รายใดรายหนึ่ง
ครับ
คือเราซ่อมทั้งฟลอร์ครับ
อ๋อ
ครับ
ก็คือตอนนี้ใช้กันได้แล้วใช่ไหม
ก็ใช้การได้แต่มันไม่ได้เย็นฉ่ำแล้ว
มีความเห็นของอาจารย์วิษณุเครืองามนะครับรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าได้รับคำยืนยันจากแพทย์ถึงอาการของนายทักษิณครับตอนนี้อาการยังทรงตัวซึ่งถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่สุขภาพจิตมันจะไปส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายนะครับแต่เห็นว่ายังไม่ควรและไม่เห็น มีเหตุผลนะครับที่จะย้ายตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนเพราะว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็มีแพทย์เฉพาะทางแล้วก็มีกำลังราชทัณฑ์และตำรวจเข้าไปดูแลได้นะครับอาจารย์วิษณุบอกว่าถ้าจะย้ายไปโรงพยาบาลอื่นอย่าว่าแต่โรงพยาบาลเอกชนเลยนะครับถึงจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐก็ยังไม่มีเหตุผลที่จะย้ายครับ
แน่นอนการย้ายตัวของนายทักษิณก็ทำให้หลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์นะคะ ล่าสุดมีชาวเน็ตไปแสดงความคิดเห็นใน IG ส่วนตัวของอุ๊งอิ๊งแพทองธารลูกสาวของนายทักษิณเป็นจำนวนมากค่ะ อย่างเช่นรูปนี้เป็นรูปที่นายทักษิณอุ้มหลาน มีคนนึงมาตั้งคำถามว่านักโทษหรือเทวดาคะทำให้อุ๊งอิ๊งก็ตอบกลับโพสต์ดังกล่าวนะคะ ตอบว่าเทวดาค่ะ จนกลายเป็นกระแสในโซเชียลมีการพูดถึงแล้วก็กลายเป็นข่าวเป็นอย่างมาก จนกระทั่งต่อมาตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองก็แชร์สตอรี่ใน Instagram เฉลยค่ะที่เขียนข้อความว่าเทวดาเนี่ยคือเทวดาในใจเขาก็คือเหมือนกับตัวเขาอะค่ะ แล้วก็ยังบอกอีกว่าเทวดาของลูกคือพ่องี้อ่ะอันนี้ก็คือการออกมาชี้แจงเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาค่ะ